สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่บทที่ 8 โลกร้อนนะคะ วันนี้เราจะ มาอ่านเรื่องอธิบายเพิ่มเติมความรู้นั่นเอง ก็คืออ่านสระอัวนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสระอัว สระอัว ประกอบด้วยตัวอะไรบ้างคะไม้หันอากาศกับ วอแหวน รวมกันแบบนี้เราอ่านว่าสระอัวนะคะ เรียกว่าสระอัว เรามาฝึกอ่านแจกรูปกันก่อน ตออัว ตัว บออัว บัว ออัว อัว อีกรอบหนึ่งค่ะ อ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะ ตออัว ตัว บออัว บัว อ อัว อัว ไป ถออัว ถัว สออัว สัว หออัว หัว มออัว มัว รออัว รัว วออัว วัว ต่อไป เมื่อกี้เราอ่านสระอัวแบบไม่มีตัวสะกดไปแล้ว ทีนี้ถ้าหากว่าสระอัวมีตัวสะกดล่ะ สระอัวเมื่อมีตัวสะกดเนี่ย จะเป็นสระลดรูปนะคะ ไม้หันอากาศด้านบนจะหายไป เหลือแต่วอแหวนตัวเดียว ยกตัวอย่างเช่น ดอ อัว งอ ดวง นะคะ ดอเด็กสระอัว และมีตัวสะกดคือ งองู อ่านว่า ดอ อัว งอ ดวง ต่อไป หอ อัว งอ หวง ต่อไป งอ อัว งอ งวง อ อัว นอ อวน สอ อัว นอ สวน ชอ อัว นอ ชวน ง่ายไหมคะ ง่ายๆนะคะ วิธีการจำก็คือสระอัว ถ้าหากมีตัวสะกด ไม้หันอากาศจะหายไปเหลือแค่วอแหวนตัวเดียว ฝึกอ่านอีก บอ อัว มอ บวม สอ อัว มอ สวม นอ อัว มอ นวม ออัว ยอ อวย สออัว ยอ สวย รออัว ยอ รวย บออัว กอ บวก พออัว กอ พวก ลออัว กอ ลวก ปออัว ดอ ปวด ขออัว ดอ ขวด นออัว ดอ นวด ต่อไปนะคะ บออัว บอ บวบ ขออัว บอ ขวบ คออัว บอ ควบ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ อย่าขี้เกียจนะ ขยันฝึกจะได้เก่งๆนะคะ ฝึกอ่านไปเรื่อยๆ แทนที่เราจะไปวิ่งเล่นอ่านดีกว่านะคะ มาอ่านหนังสือ ไปเรื่อยๆดีกว่า ไม่ต้องมีคนดุด้วย ไม่ต้องเสี่ยงโควิดด้วยต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำกันบ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ อ่านพยัญชนะและตามด้วยสระ แล้วก็ตัวสะกด แล้วก็วรรณยุกต์นะคะ แต่หากว่า คำไหนไม่มีตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ยิ่งง่ายไปใหญ่เลย ก็เหลือแค่พยัญชนะกับสระนะคะ มาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะ ตอ อัว ตัว ขอ อัว ขัว ขัวไม้โท ขั้ว ชอ อัว ยอ ช่วย ช่วยไม้เอก ช่วย กอลออัว กัว คอลออัว ครัว หอลออัวงอหลวง กอลออัวยอกลวย กลวยไม้โทกล้วย โอ้ง่ายมากเลยสระนี้นะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคล่องร้องเล่นร่วมแก้ไขนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นเรื่อง ร่วมแก้ไข โลกร้อนขึ้นทุกวัน หากพากันปล่อยก๊าซพิษ แม้เราตัวน้อยนิด ก็มีจิตคิดแก้ไข ร่วมกันประหยัดน้ำ ปลูกพืชงาม ประหยัดไฟ ถุงผ้านำมาใช้ฝึกนิสัยให้เคยชิน เห็นไหมคะในนี้เราสามารถช่วยทำอะไรได้บ้างเอ่ย ประหยัดน้ำใช่ไหมคะ หรือจะปลูกพืช ประหยัดไฟ ปลูกต้นไม้ นำถุงผ้ามาใช้ เห็นไหมคะ หรือการที่เราใช้แก้วเยติ หรือแก้วที่สามารถใช้ได้หลายๆครั้ง ถึงจะเป็นแก้วพลาสติก แต่สามารถใช้แล้วใช้อีก ใช้ซ้ำ เอาใช้เสร็จนำไปล้าง นำกลับมาใช้ใหม่ได้แบบนี้ ก็ถือว่าเราได้ช่วยเหลือโลกใบนี้แล้วนะคะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ 1. ให้นักเรียนอัดวิดีโออ่านสระอัว หน้า 128 กับ 129 อัดวิดีโอนะคะ ฝึกอ่านสระอัวมา 2. ให้นักเรียนคัดลายมือสระอัว หน้า 128 ถึง 129 ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ลงในสมุด เหมือนเดิมอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ 3. ให้นักเรียนคัดลายมือ อ่านคล่องร้องเล่นเรื่องร่วมแก้ไขที่เรา ท่องไปเมื่อกี้ที่เราฝึกอ่านไปเมื่อกี้นะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดลงในสมุดด้วย ดังนั้นทำอะไรบ้างนะคะ 1. อัดวิดีโออ่านสระอัว 2. คัดลายมือสระอัว นะคะ 2 หน้า หน้า 128 กับ 129 และ 3. คัดลายมืออ่านคล่องร้องเล่น เรื่องร่วมแก้ไข ลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มของตัวเอง คุณครูจะตรวจให้ ทำให้สวยๆนะคะ จะได้คะแนนเยอะๆสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ